ช่วงค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับมีงานประกาศรางวัลที่แฟนบอลหลายคนเนี่ยอาจไม่ได้ติดตามข่าวสารครับนั่นคือมาก้าสื่อกีฬายักษ์ใหญ่จากเมืองหลวงของสเปนครับได้มอบ trophy นักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลแห่งประวัติศาสตร์ของโลกลูกหนังครับซึ่งคนที่ได้รางวัลนี้ไปครองก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นลีโอเนล เมสซี่ครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยสร้างผลงานบรรลือโลกเอาไว้มากมายครับสมัยที่ค้าแข้งให้กับบาร์เซโลนาสามารถเอาชนะคะแนนโหวตได้ทั้งคริสเตียโน Ronaldo ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสหรือจะเป็นเปเล่แล้วก็ดิเอโกมาราโดน่าครับสองตำนานที่เป็นผู้ล่วงลับไปแล้วครับอย่างไรก็ตามครับมีบุคคลเซเลบริตี้หนึ่งท่านไม่เห็นด้วยกับการโหวตให้เมสซี่และมองว่าเขาคนนี้เนี่ยไม่ควรติดอันดับ top 3 ด้วยซ้ำครับซึ่งคนที่ว่าครับจะเป็นใครและบทสัมภาษณ์ของเมสซี่เนี่ยเขารู้สึกแบบไหนกับรางวัลนี้ครับไปติดตามกันได้เลยครับกับขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen ครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค
อย่างที่บอกครับมาก้าเป็นสื่อชั้นนำของประเทศสเปนถ้าไม่เอาแบบอคติเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่านี่เป็นสื่อจากเมืองมาดริดเมืองหลวงแห่งแดนกระทิงแต่ทว่าครับมาก้าเนี่ยได้ตัดสินใจมอบรางวัลให้กับลีโอเนลเมสซี่ว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลครับส่วนอันดับ2นะฮะพวกเขาให้กับคริสเตียโน Ronaldo อันดับ3เป็นเปเล่ครับตำนานบราซิลและอันดับ4คืออัลเฟโด ดิสเตฟานโนครับตำนานของมาดริดครับในขณะที่อันดับ5เนี่ยคือดิเอโกมาราโดน่าตำนานดาวยิงอาร์เจนตินาและอันดับ 6 คือโยฮันครับครับเจ้าของฉายานักเตะเทวดาแห่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับรางวัลดังกล่าวที่มอบให้กับเมสซี่ครับได้มีฮวนอิกนาซิโอกายาโดครับซึ่งเป็น CEO ของมาก้าเนี่ยเขากล่าวในพิธีครับถึงคิงลีโอนะเขาบอกว่าตลอด 8 ปีที่ผมทำงานเป็น CEO ให้กับมาก้าเนี่ยผมได้มอบรางวัลให้กับเมสซี่มาแล้วมากมายและผมเชื่อว่าผมเนี่ยจะมีโอกาสมอบรางวัลให้กับเขาอีกแต่กระนั้นเนี่ยผมจะไม่ให้รางวัลนี้กับคนอื่นๆอีกแล้วเพราะอะไรล่ะเหรอเพราะไม่มีใครจะอยู่เหนือไปกว่าคุณอีกแล้วล่ะเลโอสาเหตุที่มาก้าคิดเช่นนั้นครับเพราะนี่คือรางวัล trophy ลำดับที่ 103 ของเลโอเนลเมสซี่ครับแบ่งเป็น 46 แชมป์กับในนามสโมสรและทีมชาติอาร์เจนตินาครับส่วนอีก 57 trophy เนี่ยเป็นรางวัลส่วนตัวทั้งหมดที่เลโอเนลเมสซี่สามารถคว้ามาครองได้ครับโดยหลังจากคว้ารางวัลเมสซี่ได้เปิดใจและบอกความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ว่าขอบคุณมาก้าสำหรับการยอมรับในครั้งนี้และขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างผมมาตลอดทั้งในและนอกสนามเหมือนที่ผมเคยพูดมาเสมอว่าแชมป์ที่ผมได้รับมาทั้งหมดเนี่ยคงไม่มีวันได้มาหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนรอบตัวผมและเพื่อนร่วมทีมทั้งจากทีมชาติและสโมสรที่ผมอยู่ด้วย ก่อนท้ายที่สุดครับเขาจะทิ้งท้ายข้อความฝากถึงแฟนบอลโดยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยจุดจบใกล้เข้ามาแล้วและผมกำลังเพลิดเพลินและให้ความสำคัญกับทุกช่วงเวลาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อาร์เจนตินาและบาร์เซโลนาคือบ้านของผมตอนนี้ผมอยู่ในที่ที่มีความสุขมากนี่คือชีวิตใหม่ของผมแล้วล่ะทุกคนเห็นด้วยครับและยกย่องชื่นชมลีโอเนลเมสซี่กับสิ่งมหัศจรรย์ที่เขายังทำให้กับโลกลูกหนังได้เห็นอย่างเกมล่าสุดที่อาร์เจนตินาเอาชนะโบลิเวีย 6-0 ในศึกฟุตบอลโลก 2024 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับเกมนั้นคิงลีโอก็ซัดไปคนเดียว 3 ประตูพร้อมทำอีก 2 แอสซิสต์บอกได้เลยว่าโหพี่อายุประมาณนี้แล้วพี่ยังทำขนาดนี้ได้มันบ้าไปแล้วครับอย่างไรก็ตามครับมีหนึ่งคนที่ไม่โอเคกับการที่เมสซี่ได้รางวัลนี้ครับและเขาได้เคลียร์ประเด็นนี้ให้เห็นกันแบบตรงๆชัดๆครับซึ่งเขาคนนั้นก็คือเพียสมอร์แกนพิธีกรและผู้สื่อข่าวชื่อดังผู้สนิทสนมกับคริสเตียโน Ronaldo ครับซึ่งเพียสมอร์แกนครับได้เขียนแคปชั่นผ่าน X ว่าตนเนี่ยไม่เห็นด้วยที่มาก้ามอบรางวัลให้กับเมสซี่ว่าเป็นนักเตะอันดับหนึ่งของโลกตลอดกาลโดยเพียสมอร์แกนครับเขาโพสต์ไว้ว่าเมสซี่เนี่ยไม่ใช่นักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของอาร์เจนตินาเลยด้วยซ้ำเพราะตัวเพียสครับเขามองว่าอันดับหนึ่งในใจของเขาเนี่ยคือดิเอโกมาราโดน่าส่วนโพสต์ต่อมาของเพียสมอร์แกนครับเขาได้จัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของตัวเองซึ่งอันดับหนึ่งครับเขามอบให้กับคริสเตียโน Ronaldo ครับ CR7 ของเราและอันดับ2ครับเขามอบให้กับ Ronaldo R9 อันดับที่3เขามอบให้กับดิเอโกมาราโดน่าแน่นอนครับว่าโพสต์นี้ของเพียสมอร์แกนครับเหมือนเป็นลานทัวร์ฮะโพสต์ปุ๊บเรียกแขกมาเต็มลานเลยครับหลังจากนั้นก็มีทัวร์เข้าไปถล่มคอมเมนต์แบบจัดหนักจัดเต็มพร้อมเคลียร์ใจด้วยข้อความตอบโต้แบบเจ็บจี๊ดว่าเฮ้ย top three ของนายเนี่ยกูไม่สนหรอกเพราะฉันสนแต่ว่าเพื่อนของนายอ่ะเพื่อนรักของนาย CR7 น่ะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าเมสซี่เลยนะนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นไปแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้และสำหรับมาก้าครับพวกเขาก็ได้เคลียร์แบบชัดเจนว่าลีโอเนลเมสซี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกตลอดกาลไม่มีใครเหนือกว่าเขาอีกแล้วส่วนแต่ละคนครับจะรักใครหรือชอบใครก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลครับไม่ไปละลานใครก็พอครับส่วนครั้งหน้าครับเราจะมีประเด็นไหนมาเคลียร์กันติดตามกับพวกเราได้ในขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์เจอกันใหม่วีคหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ 100%ช่วยสยบรังแค